ในขณะที่เรา
ในเขตหนึ่งประกอบน้องในเขตเจริญพรเลย
กำลังนั่งรอนะคะสวัสดีค่ะ อนุญาตช่วยปักด้วยนะคะ
อ่าค่ะท่านแทนได้เลย
ที่
ในขณะที่รอเดี๋ยวช่วยปักเลยคนจากการเรียนมานะคะจำได้ประมาณนี้ค่ะ
สภากาแฟ ท่านพระ จะมาเชิญกันลงไปที่พระสองซองจะมีพระพุทธหนึ่งว่าซื้อหนาวอากาศ
สวยอยู่ค่ะ
เราก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้อง มาก่อน
อุ้ยสวยจังเลยพี่ปุ๋ยนะสวยจังเลยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน
นั่นไงเทวดา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราแต่งชุดขาวมา สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปว่าโรงทานงานพิธีฌาปนกิจ หลวงปู่ครูบาครองค่ะ เดี๋ยวเราจะแบบอินเสิร์ตไปได้กับงานรอบๆนะคะทุกคน ในขณะที่เรา
ในเขตหนึ่งประกอบน้องในเขตเจริญพรเลย
กำลังนั่งรอนะคะสวัสดีค่ะ อนุญาตช่วยปักด้วยนะคะ
อ่าค่ะท่านแทนได้เลย
ที่สภากาแฟถวายละนะคุณโยมผู้ใจเนาะนะ
ในขณะที่รอเดี๋ยวช่วยปักเลย
บนการลงเขตหนึ่งนะได้มาเนาะนะมากสิ่งหลายประการตลอดนะทองนาจากจังหวัดลำพูนกับสถาญาติโยม
ถวาย ลงทานทุกคน
เวลานี้ขณะนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้มีสภา
ก็มาช่วยพี่ๆเขา ทำนะคะ พี่เขาเข้าด้วยค่ะ
ผู้ใจดีแล้วได้มาบอกท่านพระ
คนจากการเรียนมานะคะจำได้ประมาณนี้ค่ะ
จะมาเชิญกันลงไปที่พระ
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ
เอา นะ มาร่วมฟังพระสวดพระที่ถวายกับหลวงปู่แล้ว
ทำการ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงาจากที่นานที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ดีที่กำลังเดินทางมาถึงแล้วเนาะ ท่านใดมีความสนใจอยากจะทำบุญแบบนี้ก็ขอเชิญชวนได้เลยเด้อยินดีต้อนรับโยมทุกท่านทุกคนว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ของอเมริกาของเราแม่ค้าการคุณก็ออกสภา แผนกต่างๆกำลังประจำหน้าที่และทำบุญเราก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเข้าอันก็อีนะเพราะว่าเป็นแต่สภาเพื่อว่าเออตั้งใจมาละมีน้อยมาปฏิจากันน้อยนะมีนักมาหมายจะนักหน่อยหนึ่งตามกำลัง
พนมมือ
นี่กำลังมาถึงกำลังมาแผ่วเนาะเข้ามาทางในได้เลยก็ทางในไม่เข้าไปเลยเนาะเออเข้าทางไม่เลยจะเราพิธีไปเลย กำลังมาอ่าเจริญพร เออมาตัวหาพระครูวิรุณนี่ เออ ครูวิรุณนั่งลอยเนี่ยก็ว่าไม่ว้ามาตัวหาท่านเจ้ามาเมามาอยู่เนี่ย วันนี้บอกไม้เกินวัน มันส่วนกลางเลย ซับจะรับซับเปลี่ยนกันนะครูวิรุณ มาก่อน
เขาเรียกว่าถวายอาหารหรือว่าถวายเบรกอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะมีน้ำมีขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นประเพณีของคนไทยทั่วไปเสร็จยังคะคุณพี่
สองพานฮะ
ยุนะ
แต่สองพานเดี๋ยวช่วยคุณพี่ทำก่อนนะคะช่วยคุณพี่ทำพานก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปดูสวยๆเลยนกหัสดีลิงสวยมาก
ก่อนเชิญพี่น้องศรัทธา พยายามเพื่อสถานได้ทำบุญกันและที่สำคัญท่านใดต้องการ เมตตามหานิยมเสน่ห์นะไทยก็ดีติดต่อธุรกิจการงานก็ดีไทยก็ดีติดต่อธุรกิจการงานก็ดีไทยก็ดีติดต่อธุรกิจการงานก็ดี
อยากได้ เสน่ห์ อยากได้ เสน่ห์ อยากได้ เสน่ห์
ค่ะเขาหมายถึงความเสน่หา
พระขุนแผน
อ๋อ
ไม่
ยอดขุนพล
เหรอ อ๋อ
คุณเสกหลวงปู่ครูบา
อ๋อเรียกว่าเสน่ห์
เขาไม่ใช่ว่านายเสน่ห์แม่
ครองและครูบาเสนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะ
อ๋อ อยากได้เสน่ห์เสน่ห์มีเมียหรือยังในวันนั้น
เวลานี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบวันที่หนาวเนาะอากาศ
เป็นความบันเทิงทุกคนเป็นความบันเทิงสวยงามค่ะเป็นคนจัดดอกไม้นี่ชาติหน้าจะสวยไหมคะอืม
กำลังดี วันนี้ก็กำลังดีอากาศเนาะ สิบปีนะวันแนวเนี่ยกำลังดีอยู่
มึงมองไอ้เกดเนี่ยสวยยังมึงมีหัวเนี่ยมา
ละอ่อน สาวปีเนี่ยหกเจ็ดสิบปีบ่หกเต็มตัวเรื่องมีตูมีเต้ามีอย่างบ่หมดนะ
เดี๋ยวเราจะไป กราบสักการะ หลวงปู่นะคะ ก็จะมีอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ปียังแค่หัวมันไหม้คืออย่าง
อันนี้หลัว
หลัว
เพราะว่า
นะคะอันนี้อันนี้คือหลัวค่ะทุกคนแล้วก็มีซองดอกนะคะแล้วก็
ฟันนี่บ่ค่อยดีละ มันใจไงมาเมินมันจ้าง
เอาไปให้พระก่อน
อ่าหล่อนปบุญอยู่วันก่อนก็มีไม่ออกแล้วนะเนาะเป็นพระป่ามาทำบุญถวายกับครูบาเจ้าเขา
อ๋อ อันนี้คือเก็บ อันนี้คือเก็บ เอาเก็บ อันนี้ เอา
ครูบาครองเนาะ
บูชา
เอาเก็บ
ได้ยอด
เอาไว้เป็นที่
ไว้กับเรา
เงินได้อยู่
ระลึก
อ๋อ
ห้าร้อยห้าสิบ
เอาไว้เป็นที่ระลึก
ที่ระลึก
บาทเนาะ
เออ
อันนี้ก็ไปไหว้
พี่น้องศรัทธา
อันนี้เป็นผ้าไตร
บ้านหนองสางนี่เวลานี้ก็ได้มาถึงละ
ก็คือเอาไปวางไว้ที่นั่นใช่ไหม
มาทำบุญกัน เวลานี้ครูบาก็นำโต๊ะเมื่อปีห้าเจ็ด
อนิจจาวัต สังขาราอุปาทวายธรรมิโน
กับครูบาเสนครับ
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข
ไหน ทางใด อ๋อ
กานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลั
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนอร์ จะตั้งแบ่งเอาเอาแอร์ทางในหน่อยเนอร์ตรงนี้ต่างเข้าเนาะแง่กำ
ง
ว่า
เอา หลัวนะคะกับดอกไม้นะคะเอาไปไว้ข้างบน
จนวาระสุดท้ายของท่าน
น้องเขาทำถูกแล้ว
นะคะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อย
เหรอ
เวลา
เดี๋ยวหลัวนี้นะพี่ก็จะอยู่
วัน จนมาถึง
ใน
เผา
วันนี้
เผา
วัน
เออ
ก็จะเผาไปพร้อมกับปราสาทนกหัสดีลิงไปเลย
ที่ยี่สิบห้าคืนที่ยี่สิบห้า
อันนี้เป็นส่วนปีกนะคะอันนี้เป็นส่วนศีรษะ
ซึ่งเป็นงานบำเพ็ญกุศล สรีระครูบาเป็นคืนที่สี่
อันนี้ก็เป็นส่วนหาง แล้วก็
ซึ่งกิจกรรมตอนกลางคืนนั้นอนุโมทนา
หลวงพ่อเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปไหว้พระนะอึ๊บเอา
กับ
ขึ้นเลยอึ๊บอึ๊บไปลูก
คุณโยมเจรับเนาะ
อึ๊บเลย อ่ะขึ้นไปลูกอึ๊บปะ
ที่ได้ถวาย
อึ๊บปะ อึ๊บ
กระติกน้ำฮ้อนนี่นะเอาน้ำฮ้อนมาถวาย
ไปไปไปไหว้ปู่นะไปไหว้ปู่นะอ่ะอึ๊บ
ฮ้อนน้ำอุ่น
อ่าเอาเอาเอาไว้ตัว
อันนี้จะเรียกเจ้าที่นะ
ไป ดู
บ้านเราก็ยังถือกันอยู่เนาะ
ดูเจ้า อาตุครับ
ตุครับก่อนไอ้ตุครับก่อน
อาตุครั
บเก่ง
น่ารัก วันนี้เราตั้งใจมาทำโรงทานที่
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ทำโรงทานไปแล้วไปจัดไปจัดดอกไม้ด้วย
ช่วยบอก
มาชื่นชมความอลังการนะคะ
เป็นความทรงจำเนาะแล้วก็ตั้งแต่เกิด
ก็คือคุณลำพาคุณกำพลคำดี
ค่ะแบบ
ศรัทธาแม่วัดเด่นชัยร่วมเป็นเจ้าภาพ
สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
นกหัส
และที่สำคัญคือว่าเราสองคนก็เป็นลูกหลานนะคะของหลวงปู่ครูบาครอง
ใช่ค่ะ
หลวงปู่ครูบาครอง เป็นที่ระลึกกันนะคะ พี่ปุ๋ยไปกล้องตรงนี้อีกทีนึงอุ้ยสวยจังเลยพี่ปุ๋ยนั่นสวยจังเลยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน
นั่นไงเทวดา อันนี้เทวดาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเทวดานะคะทุกคน จากงานตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่า อันนี้เป็นโรงทานเนาะเขาก็ จะมา อันนี้โรงทาน
ใช่
เขาก็ให้เราหยิบได้เลย โรงทานค่ะได้บุญทำบุญนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ได้บุญนะคะ สาธุค่ะ อันนี้คือโรงทาน หมายความว่าที่เราไปถวายเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าของเราเอาไว้ตอนที่เขาสวดพระอภิธรรมเสร็จ
อ๋อ แล้วเขาก็
เอาไว้ให้แขกที่เราเขากิน
อ๋อแล้วคือคือหมายความว่าของที่เราให้ถวายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเขาก็จะเอามาไว้ที่ที่ตรงนี้ใช่ไหมทาน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมารวมที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ว่าเราไม่เฝ้าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอเค ทุกคน วันนี้ขอให้ได้บุญทุกคนนะคะนำบุญมาฝากทุกคนค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันฌาปนกิจนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะมันดึกแล้วเนาะโอเคค่ะฝากด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บาย